ยันต์อิติปิโสแปดทิศ การสักลงของลงอาคม ความนิยมชายไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน การสักลงของขลังนิยมมากสำหรับชายไทย ความเชื่อรอยสักทั้งหลายจะศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อ มีครูอาจารย์และผ่านการขึ้นครู ยกครู รอยสักถึงจะมีความขลังมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้หลายคนที่นิยมสักยันต์อิติปิโสแปดทิศ เพื่อเรียกโชคลาภทำมาหากินคล่อง แก้อาถรรพ์ ปกป้องคุ้มครองในด้านต่างๆ เพิ่มความเมตตามหานิยม อยู่ที่ไหนไม่มีคนรังเกียจ มีแต่คนเมตตาเอ็นดู ยันต์อิติปิโสแปดทิศ ฮวงจุ้ย ปรากฏในยุคสมัยของฟูชี ซึ่งเป็นปราชญ์โบราณของจีน ได้คิดค้นตัวอักษรขึ้นมา สัญลักษณ์เป็นตัวขีด หนึ่งขีดแทนหยาง สองขีดแทนหยิน โดยมีหลักว่าสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนมีสองด้าน ตรงกันข้ามมีขาวก็มีดำ มีมืดก็มีสว่าง มีแข็งก็มีอ่อน มีร้อนก็มีเย็น และนำเส้นสองเส้นมาเรียงกัน เป็นสามชั้นหรือสามตัว เพื่อกำหนดความหมายของสิ่งต่างๆ ซึ่งต่อมากลายเป็นยันต์ที่สำคัญของจีน ที่มีคติความเชื่อว่าสามารถปรับธาตุพลังต่างๆ ให้เกิดความสมดุลได้นั่นเอง หลายคนสงสัยว่าสัญลักษณ์และความหมายที่แท้จริงนั่นคืออะไร ยันต์อิติปิโสแปดทิศ หรือโป๊ยข่วยกระจกแปดเหลี่ยม อย่างที่รู้กันว่าหลายบ้านที่มีความเชื่อในรูปแบบของการนำมาป้องกันคุ้มภัย ก็จะนำมาไว้หน้าบ้านหรือทางสามแพร่ง โดยเชื่อกันว่าเป็นลักษณะของการแก้ฮวงจุ้ยนั่นเอง ยันโป๊ยข่วย ยันอิติปิโสแปดทิศ ในทางความเชื่อสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ จากร้ายกลายเป็นดี จากทุกข์กลายเป็นสุข จึงกลายเป็นที่นิยมมากในบ้านเรา ยันอิติปิโสแปดทิศ มีพุทธคุณมากมายนัก ในทางปกปักรักษา แคล้วคลาด กำบังล่องหน ป้องกันภัย อันตรายจากทุกสรรพสิ่ง ป้องกันพยันตรายจากทั้งแปดทิศ ให้แคล้วคลาด และเสริมด้านเมตตาได้เป็นอย่างดี หลายคนเชื่อว่าเป็นยันสารพัดป้องกันร้อยแปดอย่าง ในอดีตผู้ที่ต้องเดินทางเข้าป่าหรือพระธุดงค์มักจะเขียนไว้ที่พื้นเสมอเพื่อช่วยป้องกันสัตว์ร้าย และภูตผีปีศาจตลอดจนแคล้วคลาดจากพยันตราย จึงเหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องเดินทางไกลอยู่เสมอ ข้อห้ามสำหรับยันอิติปิโสแปดทิศ ห้ามถ่มน้ำลายใส่ชักโครก ห้ามกินของงานศพ ห้ามลอดใต้ถุนบ้าน ห้ามใครจับหัวลูบหัว ห้ามลอดราวตากผ้า ห้ามกินอาหารที่เหลือจากคนอื่น ห้ามกินมะเฟือง ห้ามกินฟักเขียว ห้ามกินผักปัง อย่างไรก็ตาม ยันต์อิติปิโสแปดทิศยังคงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ต้องใช้ให้ถูกวิธีและรู้ข้อห้าม ข้อดี ข้อเสีย และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด